สวัสดีค่ะ ห่างหายไปนานมากๆนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนที่ได้หายไปนานมากเลยนะ เนี่ยค่ะได้ยุ่งจริงๆนะคะ ก็เลยไม่ได้อัพคลิปเลยนะ นี่ค่ะทุกคนสวนด้าวันนี้ได้อัปเดตให้ดูในสภาพที่ไม่ได้สวยเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าด้าจะพาทุกคนดูว่าได้กำลังปรับปรุงสวนใหม่นะคะ จากคลิปที่แล้วนะ ที่ด้าบอกว่าด้าจะย้ายสวนใช่ไหมคะ ก็ขอบคุณหลายๆคอมเมนต์เลยนะคะ ที่มาช่วยแนะนำนะแล้วด้าก็ตัดสินใจว่าด้าคงจะไม่ย้ายแล้วนะคะ ทุกคนทำตามคำแนะนำนะคะ ของหลายๆคนที่ว่าให้ลองกางสแลนดูนะคะ นี่ค่ะด้าก็ลองกางดูแล้วนะคะ ก็แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยว่า ท้อมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ กับการปลูกกุหลาบเพราะว่าเพี้ยไฟลงหนักทุกรอบนะคะ แล้วด้าก็ต้องตัดทิ้งทุกรอบ ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ กับการ ปลูกกุหลาบนะ แต่ด้าก็รวบรวมกำลังใจใหม่นะคะเนี่ยค่ะ กำลังใจใหม่เพราะยังไงเราก็ชอบกุหลาบมากๆนะคะ ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องฮึดสู้นะคะ ก็ตัดสินใจนะคะ จะเอาลงดินให้หมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะกำลังขุดดินแล้วก็เอาแกลบ ตอนนี้รอปุ๋ยคอกอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเอามาผสมดินใหม่แล้วก็จะปลูกนะคะ ลงดินให้หมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดสินใจ เอาลงดินนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าจริงอยู่ว่ารากเขาทะลุกระถางได้แต่ว่ามันก็ได้ไม่เต็มที่นะคะ นี่ค่ะทุกคนเหตุผลที่ด้าไม่ย้ายไปนู่นแล้วนะคะ หมายถึงย้ายสวนก็คือออฟฟิศด้าที่จะทำตรงนั้นนะคะ คือได้ไปดูพื้นที่แล้วมันเป็นสวนผลไม้เนาะดินดีจริงๆ แต่ว่าพอดูแล้วไม่อยากตัดต้นไม้ค่ะ ไม่อยากตัดต้นผลไม้ออกนะคะ เพราะว่า ผลไม้แต่ละต้นก็ให้ลูกดีทั้งนั้นเลยนะ ก็เลยไม่อยากตัดค่ะ เพราะไม่งั้นมันก็จะร่มเกินไปสำหรับกุหลาบนะคะ ก็เลยจะให้อยู่ที่นี่เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเอาไปก็ตอนออฟฟิศเสร็จก็อาจจะย้ายไปแค่ไม่กี่ต้นนะคะ นี่ค่ะทุกคนชัวเอมที่ลงดินนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็มีที่เตรียมติดตุ่มอีกเยอะเลยนะคะ ช่อนั้นนะ เนี่ยค่ะ เยอะจริงๆนะคะ เนี่ย พอลงดินแล้วสมบูรณ์มากๆ ขนาดดินฝั่งนี้คือเป็นดินแน่นนะคะ ดินที่แบบมีการบดอัดหลายรอบมากๆนะคะ ตอนขุดก็ขุดยากนะคะ ก็ยังสวยขนาดนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นดินฝั่งสวนสีเขียวที่เป็นสนามหญ้ายิ่งจะสวยนะ เพราะว่าฝั่งนั้นดินดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ชัวเอมนะคะ ดอกตูมเยอะเลยค่ะ ส่วนสวนฝั่งนี้นะคะ ก็กำลังติดตูมนะคะ ให้ชมต้นม่วงสารีนะคะ อันนี้คือบานต่อเนื่องมาประมาณ 2-3 สัปดาห์แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ คือดอกเยอะมากๆนะคะ สีม่วงแบบนี้ ชื่อต้นม่วงสารีนะคะ เนี่ยค่ะ สวนฝั่งนี้ก็ได้ก็ตัดทิ้งไปหลายรอบนะคะ ไม่ได้ชมดอกเลย เพราะว่าได้คุมเพี้ยไม่ได้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ก็เพิ่งแตกมาใหม่นะคะ หลังจากที่ได้ถ่ายคลิปที่แล้วไปเนาะประมาณเดือนที่แล้วก็ ตัดทิ้งตลอดเลยค่ะนะคะ ได้ไม่ได้ชมดอกเลยช่วงนี้ ถ้ารอดจากเพลี้ยไฟได้นะคะ ก็คงจะสวย แต่ไม่แน่ใจว่าจะรอดได้หรือเปล่า แล้วก็พยายามฉีด น้ำฉีดสารต่างๆนะคะ ก็คุมไม่ค่อยอยู่ค่ะทุกคนนี่ค่ะ ก็จะให้ลงดินทั้งหมดเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ตัดสินใจว่า จะเอาลงดินค่ะ นะคะ ก็หวังว่าลงดินแล้วจะสวยขึ้นเนาะ นี่ค่ะกำลังแตกติดตูมมานะคะ ตูมตอนนี้ก็สวยดีแต่ว่า จะรอดไหมนะคะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้นะคะ นี่ค่ะกำลังจะสวย เนาะ อันนี้ก็คือ อะไรนะ ลืมชื่อค่ะ ไม่ได้พูดนาน เนี่ยค่ะทุกคน ซากุระทาคุมินะคะ อันนี้ Pink Summer Snow ค่ะ แต่เขาเป็นสีขาวตลอดเลยอะนานๆจะเห็นสีชมพูทีนะคะ นี่ค่ะ ด้าก็ จับใส่ซุ้มเลย เพราะว่าเหมือนเขาจะเลื้อยด้วยนะ ก็เลยจับแบบนี้นะคะ อาทิตย์หน้าถ้าเกิดว่าเพลี้ยไม่ลงก่อนนะคะ ก็น่าจะได้เห็นกุหลาบสะพรั่งอยู่นะคะ ทุกคนทั้งสวนนะคะ แต่ว่าคงได้ชมแค่สวนนี้ เพราะว่าฝั่งนั้นยังไม่เรียบร้อยดีนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้ก็จะทยอยขุดลงหลุมไปนะคะ เพราะว่าทั้งหมดมันประมาณ200ต้นนะคะ ก็จะค่อยๆทำไป นี่ค่ะ อันนี้ก็โดนเพลี้ยนิดนึง ใบเริ่มหงิกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เอาลงหลุมเรียบร้อยนะคะ ก็มี PNW ตอนแรกเขาก็อยู่นี่อยู่แล้วนะ กระถางเขาก็วางตรงนี้ได้ก็เลยเอาลงดินเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพลี้ยไฟนะคะ ทุกคนเนี่ย นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะเอาลงให้หมดเลยค่ะ ดีที่ดินฝั่งนี้ขุดไม่ยากนะคะ ขุดไม่ยากเนาะ แต่ฝั่งนั้นคือดินแข็งมากค่ะ Hard Top นะคะ ยอดเขาจะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะ นี่ค่ะ Hard Top ก็แตกมาแล้ว นี่ค่ะ กำลังตูมสวยเลยนะคะ นี่ Shadow of the Moon นะคะ ก็พยายามจะคุมเพลี้ยให้ได้นะคะ แล้วช่วงนี้ฝนลงแล้วก็น่าจะดีขึ้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ Radio Time นะคะ แตกยอดเยอะเลยค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนอันนี้เหมือน tree rose ไหมคะทุกคน อันนี้คือชัวเอมนะคะ ที่นี่คือกิ่งกระโดงนะคะ กิ่งกระโดงแตกมานะคะ แล้วได้ก็ตัดตรงนี้ค่ะ แล้วเขาก็แตกมันก็เลยคล้าย tree rose นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ชัวเอมค่ะ นี่นะคะ อินทผลัมหวานกรอบมากๆนะคะ ปีที่แล้ว ปีนี้ก็หวานค่ะ ได้ชิมแล้วนะคะ ได้ชิมแล้วเนี่ยค่ะ ก็มัดไว้แบบนี้นะ เนี่ยค่ะ สียังไม่สุกเท่าไหร่นะคะ แต่เมื่อวานมีต้นหนึ่งที่สุกแล้วอยู่ฝั่งนู้นนะคะนู่น ฝั่งนู้นนะ อร่อยมากค่ะทุกคน น่าจะไม่ได้ค่ะว่าชื่ออะไรนะ เนี่ยค่ะ กิ่งเขาหนักมากก็ต้องใช้เชือกนะคะ มัดไว้แบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้แม่ได้ปลูกนะคะ ทุกคนได้กินหลายปีแล้วค่ะนี่ค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร บานทนมากเลยนะคะ อันนี้บานเป็นอาทิตย์เลย ด้าก็จะเอามาไว้ตรงนี้นะคะ ให้เป็นพุ่มเตี้ยๆ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ย้ายมานะคะ ส่วนอันนี้ก็คือมองเคอนะคะ เขาก็อยู่ที่เดิมนะคะ ตรงนี้เนาะ มองเคอค่ะ ไม่ค่อยสมบูรณ์เลยนะคะ เดี๋ยวพอเอาลงดินแล้วก็น่าจะสวยขึ้นนะคะ ทุกคน ส่วนโอ๊บได้ก็ย้ายกลับมาที่เดิมเป็นที่ของเขาตั้งแต่แรกนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าด้าจะบอกด้วยว่าทำไมนะคะ กุหลาบด้ามันถึงโทรมนะคะ ว่าเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะ มันมีหลายสาเหตุเลยค่ะที่กุหลาบด้าเจอนะคะ เดี๋ยวจะมารวบรวมแล้วก็สรุปให้ฟังนะคะ ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ